ครับ สวัสดีครับ ใครที่จะส่งล้อมาซ่อมมาเช็คนะครับ จะส่งอะไรมาบ้างนะครับ มีทั้งหมด 4 รายการนะครับ 1 ล้อนะครับ แพ็คมาอย่างนี้เลย ถ้าใครไม่มีโฟมนะครับ ย้ำว่าให้ใช้ท่อ PVC สวมนะครับ เดี๋ยวจะหาท่อ PVC ครับก็ตัดเลยนะครับ เราวัดแล้วก็เอาพอดีนะ ตัดอย่างนี้นะครับ ถ้าใคร ก็ตัดสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสำคัญนะครับ ตัดเสร็จก็ให้ เอาบากสายไฟออกนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ก็ให้ตัดแบบนี้นะครับ เพื่อให้สายไฟเขาไม่ชนตรงปลายสุดนะครับ
เดี๋ยวคุณทองจะใส่ให้ดูเลยเนาะ นี่นะคะ มีให้เลือกนะว่าที่บ้านทุกคนมีอันไหนก็ให้ใช้อันนั้นนะคะ ถ้ามีโฟม เดี๋ยวจะแพ็คโฟมนะคะ วันนี้แต่ว่าปกติแล้วก็คือช่างทองจะใช้เป็นท่อ PVC นะคะ แล้วก็วางล้อในแนวตั้งค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโฟมเดี๋ยวมาดูว่าจะแพ็คยังไงเนาะ
ถ้าตัวนี้เราสามารถตัดอย่างนี้สองฝั่งนะครับ แล้วก็วาง เอียงๆมาก็ได้นะครับวางเอียงมาแบบนี้นะ
เพราะว่าเราเซฟแล้วนะคะ
แต่ตัวนี้ ให้ดูว่ามันทำได้สองอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นโฟมนะ ใส่โฟมแบบนี้เลย แล้วก็วาง
ก็เรเดียมเลยนะคะเนี่ย
ถ้าเขามาตามทางเขาจะมาลักษณะนี้นะครับ นี่นะ เพราะว่ารถเขย่าเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะ โอเคครับ
ก็วางทางสายไฟนะวางปุ๊บ
หนึ่งล้อนะครับสองกล่อง controller นะครับสามสายกลางระหว่างกล่อง controller มาคันเร่งนะครับ
สายกลางคือตรงไหนคะ
สายกลางคือสายไฟนะครับ จาก ชุดนี้นะครับ สายไฟนะ จากกล่องมาคันเร่งมาหน้าปัดนะครับ แล้วก็ อันที่สี่ก็คือคันเร่งนะครับ ก็คันเร่งกล่อง ล้อนะครับ สายกลางสี่รายการนะครับ แพ็คมา ดีๆนะครับ พวกนี้แพ็คแยกนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวแพ็คให้ดูในคลิปนี้เลยเนาะ
ใส่ โอเคครับ ประกอบเลยนะครับ ตัวนี้ ฝาแบบนี้นะครับ ครับก็ FC ส่งมาสองกล่องนะครับ ก็ ซ่อมเรียบร้อยก็แพ็คคืนนะครับ สายเนี่ยไว้ด้านข้างนะครับ เพราะว่า ถ้าไว้ด้านบนด้านล่างเขาจะกระแทกนะ เคยมีนะครับ แต่ว่าช่างไม่เคยไว้ด้านบนหรือด้านล่างนะครับ จะไว้ด้านข้างตัวนะครับ อันนี้นะ ก็ใส่ลงไปในกล่องนะครับ จริงๆใส่กล่องเลยก็ได้ แล้วก็
ถ้าอย่างนี้ก็จะปลอดภัย
ตัวนี้ก็ได้หนึ่งกล่องนะครับ ลงไปแล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านข้าง นี่นะครับ ไว้ด้านข้างนะ แล้วก็ห่อเลยนะ พอตัวนี้เสร็จก็พันด้านข้างเลยนะครับ พันแบบนี้นะครับ ครับ ก็ห่อคันเร่งด้วยนะครับ เซฟทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ ครับ แล้วก็ยกล้อลงเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกล่องที่เราแพ็คไว้นะ นี่นะครับ ครับ ก็วางปิดชั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็บีบลงได้เลยครับ โอเคครับ ก็ใครจะส่งก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาเชือกมารัดนะครับ ฮะ
เดี๋ยวไปมัดเชือกนะคะ แล้วก็มีดึงที่
นะครับ แล้วก็มัดเงี้ยนะครับ ดึงเงี้ยเลย โอเค แบบนี้นะครับ
โอเค